ปอจะไม่แยกจากกันคะหรือว่าแล้วแต่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ้าว
ไม่แยกหรอกเขาจะไปแยกไงก็สนิทกันมาตั้ง40-50
ลุงป้อมคะ
ปี
ก็ดูเหมือนจะแยกนะคะกับท่านรอง
เขาก็แยกก็แยกไปไม่เป็นไร
แยก
ปรับช้าม้าดิ้นหลุดออกจากเข่งปลาดิ้นออกจากเข่งสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาก็ต้องไปกวาดล้างไพร่พลเพื่อบีบให้กลับมาเพราะถ้าเขาไปไม่ได้ไปคนเดียวมันไปทั้งกระบี่รัฐบาลจะล่มทันทีเลยนะครับสิ่งเหล่านี้ มันกำลังเป็นเกมที่กำลังบีบรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อยู่การเมืองมันมีเวลาของมันมันมีจังหวะของมันถ้าทำไม่ถูกที่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะไม่เขาเรียกว่ามันไม่ให้เกลียวมันไม่ให้เกลียวมันขบกันเนี่ยมันต้องลงปักพอดีเนี่ยถ้าทำไม่ถูกที่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะ สิ่งที่ออกมาคะแนนนิยมก็จะต่ำลง สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้ง ออกมาก็จะเป็น negative sum game ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นประเด็นทางการเมืองแหละ ประเด็นร้อนๆนะฮะคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายขายชาติซึ่งล่าสุดรัฐบาลก็บอกว่าพร้อมถอยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของพลเอกประยุทธ์ จะย้ายพรรคไปอยู่กับคุณพีรพันธ์ตกลงควรย้ายไม่ควรย้ายนะฮะแล้วก็ที่มาที่ไปของมันควรจะเป็นอย่างไร ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าวันนี้ ทุกภูมิภาคทุกประเทศ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจให้ความสำคัญกับภูมิภาคอาเซียนอย่างที่สุดในขณะนี้เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไร ให้การประชุมนี้เกิดขึ้นอย่าง เรียบร้อยปลอดภัยมีความคืบหน้า นะครับเพราะหลายๆประเทศก็ต้องการที่จะมาลงทุนในกลุ่มประเทศอาเซียนของเรานะครับโดยเฉพาะประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายหลักสำคัญเช่นเดียวกันนะครับขอให้ทุกคนได้คำนึงถึง ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราทำให้การประชุมนั้นมีปัญหานะ ก็ขอร้องไปยังบรรดากลุ่มต่างๆด้วยนะครับก็ขอให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวังด้วยแล้วกันนะ เรื่องการเมืองผมยังไม่มีความคิดอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องของสื่อของข่าวที่ออกมากันทั้งหมด นะครับวันนี้ผมขอให้ความสำคัญกับการประชุมของผมก่อนนะประเทศชาติผมให้ความสำคัญตรงนี้มากกว่า
ท่านนายก
หลังมีกระแสข่าวว่าจะเตรียมย้ายไปรวมไทยสร้างชาติอะค่ะ
ตัดสินใจ อันนั้นเป็นเรื่องของท่านนายกต้องไปถามท่านนายกมาถามอะไรผมแล้ว
ยังไม่ได้คุยกัน ยังไม่ได้คุยกันอีกเหรอคะกับ
ผมไม่คุย
แล้วแคนดิเดตนายกของพรรคเราล่ะคะได้มีการคุยกันบ้างหรือ
ทำ
ยังไม่คุยยังไม่ได้ประชุมเลยแล้ว
ยังคะ
รอคุยเมื่อไหร่ฮะต้องหลังเอเปก
ครับ เขามันจะบอกคุณไงผมก็ยังไม่ได้นัดเลยต้องมีนัดต้องนัดสมาชิกพรรค
ด้วยความเป็น
กรรมการบริหารพรรค
ด้วยความเป็นพี่น้องกันเนี่ยท่านนายกทำไมไม่คุยกันให้ชัดเจนจะได้วางแนวทางการเดินได้ถูกคะ
ประชุม เอาก็คุณก็มาเป็นผมดิ
อ้าว
เพราะว่าสสมัน
ทำไม
อาจจะต้องรอความชัดเจนนานไปหรือเปล่าคะอาจจะย้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ว่าไปการเมืองก็ว่าไป
ท่านกับ
ลุงป้อมคะ
เอาเรื่องอื่นนี่
ท่านกับนายกจะไม่แยกกันเดินกันใช่ไหมคะจะไม่แยกกันเดิน
แต่มีลูกพรรค
ไม่รู้ผมไม่รู้ผม ก็อยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าไม่พูดเรื่องนี้
สามปอจะไม่แยกจากกันนะหรือว่าแล้วแต่
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ้าว
ไม่แยกหรอกเขาจะไปแยกไงก็สนิทกันมาตั้ง40-50
ลุงป้อมคะ
ปี
ก็ดูเหมือนจะแยกพรรคกับท่านรองนะคะ
เขาก็แยกก็แยกไปไม่เป็นไร
ค่ะ
แยกกันเดินรวมกันตีอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ ก็เอาเรื่องอื่น
ลูกพรรคพลังประชารัฐออกมาพูดเองอะค่ะว่าพลเอกประยุทธ์ขายไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรนะ
ลูกพรรคพลังประชารัฐออกมาเหมือน
ไม่รู้
คะแนนนิยม
มา
อันนี้
อะฮะ
บอกว่า
เป็นเรื่องของลูกพรรคก็เป็นเรื่องบุคคล
เริ่มต้นก็เรื่องของกฎหมายขายชาติก่อนนะที่ถูกโจมตีอย่างหนักก็ปรากฏว่าได้มีหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยลงนามโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ขอถอนเรื่องร่างกระทรวงได้มาซึ่งที่ดินเป็นที่อยู่อาศัยของต่างด้าวตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนโดยการดึงดูดต่างด้าวซึ่งมีศักยภาพสูง ออกจากมติคณะรัฐมนตรีซึ่งได้มีการอนุมัติหลักการเมื่อ 25 ตุลาคม 2565 หลังมีเสียงคัดค้านจำนวนมากจากประชาชนและฝ่ายการเมืองว่าเป็นการขายชาติ ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีก็มีความกังวลต่อเรื่องนี้อย่างมากคาดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะยกเลิกกฎหมายกระทรวงนี้ นะครับโดยหากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นด้วยเรื่องของการถอนกฎหมายดังกล่าวนะครับก็สิ่งที่ตามมาคือคณะกรรมการกฤษฎีกาที่อยู่ระหว่างการพิจารณานะครับออกร่างกระทรวงดังกล่าวก็จะรับพิจารณาต่อและยกเลิกในทันทีขณะที่ กฎกระทรวงเดิมที่ประกาศเมื่อ 225 ขอไปฮะ 2545 ยังคงอยู่นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าสาระในหนังสือที่กระทรวงได้ถือไว้นะครับก็เป็นเรื่องของต่างด้าวมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการดึงดูดต่างด้าวที่มีศักยภาพสูง กำหนดกลุ่มคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูง4ประเภทนะครับที่สามารถ ได้มาซึ่งที่ดินเพื่ออาศัยอยู่ได้แก่กลุ่มประชากรโลกที่มีความมั่งคั่งสูง 2 กลุ่มเกษียณอายุจากต่างประเทศ 3 กลุ่มที่ต้องการทำงานจากต่างประเทศ 4 กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับโดยจะมีสิทธิที่ดินเนี่ยจำนวน1ไร่ มาตามมาตรา 96 ทวิแห่งประมวลกฎหมายที่ดินต้องให้ที่ดินนั้นเป็นที่อยู่อาศัยภายในเขตกรุงเทพมหานครและเขตพัทยา หรือเขตเทศบาลหรืออยู่ภายในบริเวณกำหนดซึ่งอยู่อาศัยตามกฎหมายว่าด้วยผังเมือง มี นะครับจำนวนเงินลงทุนในธุรกิจหรือกิจการประเภทหนึ่งประเภทไทยไม่ต่ำกว่า 40 ล้านบาท และต้องดำเนินการลงทุนไว้ก่อนหน้านี้ 3 ปีเช่นการซื้อพันธบัตรของไทยการลงทุน รวมอสังหาริมทรัพย์กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะครับกองทรัสต์นะครับเพื่อลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เป็นต้นนะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสรุปก็คือเรื่องของ เรื่องนี้เนี่ยก็มีการประกาศถอย ในเชิงงานสังเคราะห์เอาเรื่องแรกแบ่งเป็น2เรื่องนะเรื่องแรกเนี่ย เรื่องกฎหมายขายชาติยกที่ดินให้ต่างชาตินะพอกระทรวงมหาดไทยถอยมันจะเป็นยังไงถอยก็ต้องใช้กฎหมายเดิมที่มีอยู่มาแต่เดิม ตั้งแต่สมัยยุคพลเอกชาติชายชุนวัน นะมาจนถึงยุคคุณชวนไล่มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไข นะครับถามว่าเหมาะสมหรือยังที่จะถอยนะผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดนะ อันไหนถูกว่าถูกอันไหนไม่ถูกว่าไม่ถูกอันนี้ควรถอยตอนนี้ถอยแล้วถูกไหมถูกต้องแล้ว นะครับซึ่งจะมีข้อครหาตามมาแล้วเอ้ยอันนี้ถอยแล้วมันต้องถอยให้หมดต้องยกเลิกให้หมดซึ่งปัจจุบันคนที่ได้ประโยชน์มีแค่เพียง8ราย นะครับซึ่งจะไปยกเลิกตอนนี้เดี๋ยวก็มีการฟ้องร้องกันเดี๋ยวก็จะมีปัญหาตามมานะครับเอาไว้เหมือนเดิมมันจะไปแตะมันไว้ง่ายนะครับนั่นคือประการที่1นะที่ทำแล้วก็ถูกต้องแล้วตอนนี้ถ้าในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองก็รัฐบาลก็ออกทะเลไป <laughs> กำลังเลี้ยวเข้าแล้ว <laughs> กำลังเลี้ยวเข้าเอาละปัญหาที่ตามมาอีกนะฮะก็มีคำถามไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่า3ป.แตกกันไหม3ป.เป็นยังไงมี ตกลงพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะอยู่พรรคพลังประชารัฐอยู่ไหมจะต้องไปย้ายไปพรรคพีรพันธ์หรือเปล่า นะฮะซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่ตอบบอกหลังประชุมเอเปกค่อยว่ากันนะครับในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็บอกว่าก็อยู่ที่พลเอกประยุทธ์จะไปไหนก็ได้ นะครับมีการวางข้อตกลงหรือยัง นะพลเอกประวิตรก็บอกว่ายังไม่ได้มีการวางข้อตกลงอะไรแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ นะฮะพลเอกประยุทธ์ควรอยู่ที่ไหนอยู่ที่พลังประชารัฐนั่นแหละ ไม่ต้องไปไหนหรอกนะครับ และก็ตอนนี้เขาแบ่งพรรคพีรพันธ์ขึ้นมายังไงเขาวางกลยุทธ์ทางการเมืองเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนบางส่วนคุมได้บางส่วนคุมไม่ได้ นะฮะ ส่วนที่คุมได้ พรรคพีรพันธ์ก็คุมได้เขาก็แบ่งออกไป นะครับ รับผิดชอบในภาคใต้มุ่งใช้หลักสงครามกองโจรซึ่งผมเคยเรียนไปก่อนหน้านี้แหละมุ่งภาคใต้เป็นหลัก นะครับไม่ได้ปักหลักในกรุงเทพมหานคร นะครับมุ่งภาคใต้เป็นสำคัญถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม กฎหมาย นะฮะลูกเรื่องของการเลือกตั้ง นะครับถ้าเป็นสูตร100นะฮะก็เตรียมพร้อมไอ้ที่ตั้งกันมาใหม่กันระเนระนาดหมด นะครับนั่นหมายความว่าไอ้สูตร100มันต้องกลับไปที่เดิม นะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น คือเรื่องนี้มันมาจากไหนเรื่องนี้มันมาจากสื่อทำการวิเคราะห์นะว่ามีการตั้งพรรคขึ้นมาพีรพันธ์เป็นที่ปรึกษาของพลเอกประยุทธ์น่าจะใกล้ชิดจากพลเอกประยุทธ์ไปลากคนประชาธิปัตย์ขึ้นมา ตั้งพรรคให้พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าพรรค นะครับตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะพลเอกประยุทธ์อยู่ที่เดิมไม่ต้องไปไหนนะครับกระแสเป็นยังไงมันออกทะเลไปแล้วมันกำลังเลี้ยวกลับแล้วใจเย็นใจเย็นคนของพลังประชารัฐก็บางคนก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์คะแนนนิยมตกลง ก็ทำโพลมาล่าสุดอ่ะ นิด้าโพลทำภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางคะแนนนิยมพลเอกประยุทธ์ร่วงลงเรื่อยๆถูกไหมผมบอกแล้วไงไอ้กฎหมายขายชาติยึดติดอยู่ดังหน้าผาก นะทำให้คะแนนนิยมตกต่ำลงบังเอิญผมบอกไว้แล้วก่อนหน้านี้มันฟลุกมันก็ตกต่ำลงเรื่อยๆตอนนี้คะแนนนิยมจะกลับมาดีขึ้นไหม มันจะกลับมาดีขึ้นถ้าปรับรัฐมนตรีให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่ผมเคย แนะนำมาเดินแบบนี้ มันจะทำให้ดีขึ้นนะอย่าไปออกทะเลอย่าไปมหาสมุทรนะตอนนี้เรื่องของธรรมนัสก็ยังคงมีโอกาสกลับมาอยู่นะ มันยังไม่แตกหักหมายจับมันยังไม่ออกนะครับ มันยังคงมีโอกาสที่จะว่ากันไปอีก step หนึ่งอย่างไรก็ตาม นะฮะเกมนี้ หนึ่ง ไอ้กฎหมายขายชาติถูกหรือยังถูกต้องละ นะฮะยืนยันว่าถูกต้องแล้วกำลังกลับมาจากทะเลแล้วออกไปมหาสมุทรสกไกลเลยนะกำลังทยอยกลับมาแล้วนะสองนะครับ เรื่องของจะย้ายพรรคไปอยู่พรรคพีรพันธ์ไม่ต้องย้ายอยู่เงี้ยดีละนะที่เหลือก็เป็นเรื่องของงานวิเคราะห์ไม่รู้สื่อก็ถามโยนหินถามทางจะไปย้ายไม่ไปจะไปยังไงย้ายไม่ย้ายนะ ทั้งสองประเด็นนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับความเชื่อมั่นแต่หลักของมันที่สำคัญเลย นะฮะหนึ่ง ต้องปรับรัฐมนตรีตอนนี้พลเอกประยุทธ์บอกจะปรับหลังการประชุมเอเปกก็แล้วแต่แต่ผมเรียนว่าเวลามันน้อยลงนะ สอง เปิดยุทธการ ต้องแสดงวิสัยทัศน์นะจากนั้นเปิดยุทธการรุกเพื่อรบ3อย่างนี้คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำ ถ้าทำนอกเหนือจากนี้คอยดูฮะ negative sum game เกมจะเป็นเกมลบเหมือนกับอะไรเหมือนกับกฎหมาย นะที่ไปทำไม่ถูกที่ถูกเวลานะครับสองปรับคำตรีปรับช้าปรับช้าม้าดิ้นหลุดออกจากเข่งปลาดิ้นออกจากเข่งสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาก็ต้องไปกวาดล้างไพร่พลเพื่อบีบให้กลับมาเพราะถ้าเขาไปไม่ได้ไปคนเดียวมันไปทั้งกระบี่รัฐบาลจะล่มทันทีเลยนะครับสิ่งเหล่านี้ มันกำลังเป็นเกมที่กำลังบีบรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อยู่การเมืองมันมีเวลาของมันมันมีจังหวะของมันถ้าทำไม่ถูกที่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะไม่เขาเรียกว่ามันไม่ให้เกลียวมันไม่ให้เกลียวมันขบกันเนี่ยมันต้องลงปักพอดีเนี่ยถ้าทำไม่ถูกที่ถูกเวลาไม่ถูกจังหวะ สิ่งที่ออกมาคะแนนนิยมก็จะต่ำลง สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้ง ออกมาก็จะเป็น negative sum game ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ ต้องยอมรับว่าเริ่มดีขึ้นต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญ ที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทย นั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช